SunitJo Travel Channel นะครับ ตลาดสดบรูไนดารุสลามนะ อันนี้เป็นตลาดปลานะครับ ปลาแห้ง เป็นปลาที่ แปรรูปนะครับ ไว้ให้ทานกันได้นานๆนะครับมันคล้ายๆปลาจริงจังบ้านเรานะครับ ก็มีพวกกุ้ง นะฮะ คล้ายๆตลาดปลาแห้งพวกนี้ครับนะครับ เอาไปทอดนะฮะ อ๋อแต่อาหารบรูไนเขาจะมีแบบ <coughs> ก็มีแบบว่าเอาปลาไปทอด ผสมส่วนผสมกับข้าวแล้วก็มีนะฮะนี่ครับเป็นราคาที่ติดไปนะฮะก็ดูเองแล้วกันนะครับ1 เหรียญเท่ากับ25 บาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็น1 กิโล1 กิโล3 เหรียญ ถ้า2 กิโล5 เหรียญนะครับ คูณได้25ดูครับ1 กิโล2 เหรียญ3 กิโล5 เหรียญนะครับ5 2 เป็น 10 110 บาท หรือเปล่า นะครับเยอะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ตลาด ปลาแห้งเมืองบรูไนดารุสลามครับ